โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นช่อง K-BOSS นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเอา AirDrop กันนะครับ AirDrop ก็ได้ฟาร์มาร์นะครับผมแล้วก็คูณ4นะครับผม สำหรับใครที่ คอมเมนต์คลิปที่แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ใครที่ให้กำลังใจผมขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมใครที่บอกว่าผมสู้ๆนะครับผมสู้เต็มที่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมขอ8ไลค์นะครับผม แค่ได้8ไลค์ครับผมผมจะมีกำลังใจมากเลยนะครับผมผมจะเป็นผู้ชายที่แบบมีความสุขที่สุดนะครับผมในโลกเลยนะครับผม ช่วงนี้บ้านผมก็ไม่ค่อยฝนตกนะครับผมตอนนี้ผมก็มาแบบ อยู่แบบกลางโล่งเลยครับผม บ้านผมเรียกว่าเถียงนาน้อยครับผมหรือว่าเถียงนาน้อยประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษด้วยครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเย็นนะครับผม แล้วแบบมันชิลๆดีนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการวิ่งห้องแล้วเราก็มาเจอบ้านบอทนะครับผมซึ่งผมเป็นคนที่ดวงดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับผมก็ต้องลองมาดูนะครับผมว่าผมดวงดีขนาดไหนนะครับผม นี่ครับผมก็ได้แท้ไป1ผนังแล้วครับผมอันนี้ก็ผนังที่2นะครับผม คลิปนี้ก็มีเสียงเกมเหมือนตามเคยนะครับผม ผมจะเปิดเสียงเกมให้นะครับผมเผื่อทุกคนได้อรรถรสนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็แทะเรื่อยๆเลยครับผมแทะเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็แทะตีเข้าครั้งละ8เองนะครับผม พอดีมีดผมแบบมันไม่ค่อยทนทานนะครับผมพอดีผมเอามีดแบบ พังจะพังมานะครับผมแล้วผมก็เอามีดไปตีพวกซอมบี้นะครับผมตอนวิ่งห้องนะครับ นี่ก็แทะไปเรื่อยนะครับผมชิวๆนะครับผมวันนี้ผมเปิดเพลงฟังแบบเพลงมาฟังชิวๆอะไรเงี้ยเพลงฟังแบบช่วงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่ก็ชิวๆนะครับผมก็ไม่รู้พูดอะไรเลยแล้วอะตอนเนี้ย ก็เห็นผมแทะบ้านอยู่ก็ ที่จริงผมไม่ใช่จอมปลวกผมเป็นคนนะครับผมก็สามารถแทะได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะถามอะไรผมถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถามได้ทุกเรื่องนะครับผมทุกเรื่องเลยนะครับแต่ถ้าเรื่องลามกนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนดีนะครับ สำหรับทุกคนนะคิดว่าผมยิ้มอยู่แต่ผมไม่ได้ยิ้มเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ที่จริงผมเป็นคนดีมากเลยนะครับผมเข้าวัดเข้าวานะครับ นี่ครับผมเราก็แทะไปเรื่อยๆเลยครับผมจะพังแล้วนะครับผม แทะไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเลดผนังนี้ก็เจอบิวแล้วนะครับ ชิวๆเลยนะครับตอนนี้ บ้านบอทนี้ก็ได้ไม้เยอะเลยนะครับ ถามว่าผมเลดบ้านบอททำไมพอดีน้ำมันผมหมดนะครับไม่ใช่อะไรแล้วก็เจอบ้านบอทพอดีนะครับ ก็เลยเลดเอาน้ำมันไปด้วยเวลากลับบ้านจะได้แบบ มีน้ำมันกลับนะครับผมน้ำมันไม่ค่อยมีนะครับ โอเค นี่ผมดูเลยนะครับน้ำมันมีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผมตอนหลังจาก เมื่อกี้นะครับผมเราก็ใช้เวลาสักพักนะครับผมแล้วเราก็ทำระเบิดได้แล้วนะครับผม พอดีผมก็วิ่งห้องหาอะไรนะครับผม นี่ผมเราก็เจอบ้านหลังเบิ่มเลยนะครับผมบ้านเป็นบ้านหินนะครับผมแต่เขาก็ไม่ใส่คนล็อกแล้วครับผมสงสัยบ้านเปิดประทุนนะครับผมถือว่าบ้านหรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับ นี่ผมเขาทำชั้นปิดตายนะครับผม ผนังหินนี่เลยถัง10ลูกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็ได้แปะทำการแปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ้าวอันนี้ก็งงเลยครับผมเฮ้ยหรือว่าผมเป็นนั่นน่าจะเหรียญยังไม่ถึงนะครับผม โอเคแตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ดูจากทรงบ้านนะผมจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมมานะครับผม บ้านอยู่ใต้ slope นะครับไม่สิไม่ใช่บ้านอยู่ใต้ slope บิวอยู่ใต้ slope นะครับผมอันนี้ก็เป็นการเล่นมุกของผมเองนะครับ มุกไม่ฝืนนะครับผมมุกก็พอได้นะครับผมเพราะว่า นี่ผมก็แปะระเบิดรัวๆให้ผมแล้วก็เราก็ยิงระเบิดเพื่อให้มันแตกเร็วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับผม สำหรับใครอยากรู้เทคนิคอะไรก็เริ่มกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนเลยนะครับผมว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผม ก่อนเราที่จะ raid เอ้ยไม่สิเรา raid เสร็จแล้วเราก็ต้องมอบบิวให้เพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนจะโดนไม่สิเพื่อนจะรื้อบ้านไม่ก็จะโดนป้อมปืนยิงนะครับผม แต่บ้านหลังนี้ไม่มีป้อมปืนผมก็สบายไปนะครับ นี่ผมบ้านหลังนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับผม ไม่ได้ทำการรื้อนะผมรื้ออย่างเดียวเลยผมรื้อรัวๆนะครับ รื้อแบบรื้อเลยนะครับผม ดูจากทรงบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีของอะไรนะครับผม เขามาสร้างแล้วเขาก็ออกหรือเปล่าก็นี้ก็ไม่รู้นะครับ นี่ ก็มีหินพอประมาณนะครับผม โอเคนะครับผมระเบิดเราก็เหลือเยอะเลยนะครับ ก็พอไปต่อทุนได้นะครับผม แล้วก็จัดระเบิดให้เป็นช่องนะครับผมจะได้แบบ ดูได้ง่ายนะครับผมว่าเราเลทแปะไปกี่อันแล้วนะครับ โอเค นะครับผม นี่เราก็มาดูของนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แต่รู้สึกว่า มีไม่ค่อยนะครับนี่ผมก็คราฟบิวไว้นะครับผมเผื่อเรา raid บ้านอื่นนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เรา raid บ้านหลังนั้นไปนะครับผมตอนนี้เราก็จะมา raid บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการขับมอเตอร์ไซค์ไป นะครับผมถ้าเราเดินมันจะช้านะครับ นี้ผมก็ขับไปชิวๆเลยนะครับผม นี้ผมเราก็เจอบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผมบ้านศัตรูก็เป็นบ้านหินนะครับ นี่เลยครับผม มาแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมแล้วก็แปะระเบิดไปเลยนะครับผม เพื่อความไวแสงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมยิงระเบิดด้วยนะครับผม มันจะได้ระเบิดแตกนะครับผม นี่ครับผมศัตรูก็เปิดบ้านประทุนเอ้ยเปิดประทุนบ้านแล้วครับผมนั่นแหละครับผม นี่ครับผมแล้วก็แปะไปครับผมหลังจากที่เปิดประตูแล้วนะครับ นี่นะครับผมโอ้โห รู้สึกบ้านใต้ดินด้วยนะครับในทรงนะ โอเคผมไปยิงระเบิดเป็นเทคนิคลับๆน้อยๆนะผมเทคนิคน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่แบบ นำไปใช้ได้นะครับผม นี่ผมก็ไม่ทำการตีเขานะครับผมทำการตีเขานะครับถ้าทำการ แปะระเบิดแล้วแบบโดนเขาแบบศัตรูจะรู้นะครับผมศัตรูคนอื่นนะครับผมที่มาเกิดนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็เจอบิวแล้วนะครับผมบิวก็ไม่ได้ล็อกนะครับผม เราไม่จำเป็นต้อง raid ก็ได้นะครับผมถ้าเราแบบไม่ลื้อนะครับผม ว่าผมไม่ลื้ออยู่แล้วนะครับผมปล่อยไว้เพื่อแบบ เพื่อความเท่ก็ได้นะครับผมบ้านหลังนี้ก็พอมีของนะครับผมก็วัยรุ่นฟาร์ม วัยรุ่นรับกรรมหรือเปล่านะผมเพราะมีกรรมประมาณ200นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดามากเลยนะผมก็โหดใช้ได้เลยนะครับ หลังจากผม raid เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการรีบออกมานะผมแล้วก็เช็คชื่อนะครับผมว่าจะมีใครหรือเปล่านะครับ เพื่อเราจะโดนเคาน์เตอร์นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมพูดมากอย่างนี้ผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ลืมกดกระทืบไลค์แล้วก็ลืมกดคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับผม ผมก็จะได้มาพูดมากแบบนี้นะครับผมก็อยากจะพูดมากด้วยนะครับผมเพราะผมเป็นคนที่แบบไม่พูดมากแต่ผมก็อยากจะพูดมากให้ทุกคนฟังนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่ฮามุกผมนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมฮามุกคนเดียวนะครับผมแบบเวลาผมยิงมุกอะไรเงี้ยผมก็ฮานะครับผม นี่ผมเราก็มากับน้องแพนด้านะผมแพนด้านี่ก็ น่ารักนะครับผมชุดนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับผม นี่เราก็หาบ้านต่อเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราหาบ้านมาสักพักหนึ่งนะผมเราก็มาเจอบ้านตรงนิวเคลียร์นะครับผม บ้านนี้ทรงดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนี่ครับผม สร้าง บ้านได้
Hi there.
เท่มากเลยนะครับผมเหมือนผู้เล่นใหม่มากนะครับนี่ผมผู้เล่นใหม่นะครับผม
Don't shoot.
ตอนแรกผมไม่รู้นะผมคิดว่าเป็น ผู้เล่นเก่านะผมดูจากการแต่งตัวดูจากแปลนบ้านนะครับผมดูอะไรหลายๆอย่างครับผม นี่ผมไม่ได้เก็บของอะไรไปนะผม หรือว่าเมื่อกี้ผมเก็บของนะผมลืมดูนะแต่ผมแบบไม่ได้เก็บของผมสงสารเขาแล้วครับผมนี่ครับผมก็ไม่ได้ยิงครับผมใครคิดว่าผมไม่เป็นคนดีครับผมทุกคนก็ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมเป็นคนดีนะครับผม นี่ผมก็ นี่เลยนะครับผม เจอผู้เล่นใหม่ผมไม่กล้ายิงนะผมดูจากแปลนบ้านแบบเปิดประทุนเหลือเกินนะครับผม เปิดประทุนแบบหลังคานี่โล่งโจ้งเลยนะครับ
Hi there. Don't shoot.
นี่นะผมโอ้โห สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมแบบผู้เล่นใหม่ก็แนะนำได้นะผมแนะนำมาเล่นกันได้นะผม ก็ เคยเป็นผู้เล่นใหม่นะผมก็มีคนมาช่วยเหลือผมมากมายนะผมหลังจากที่ผมเล่นมา เป็นผู้เล่นใหม่แบบรุ่นเด็กน้อยเลยอะวัยรุ่นแบบ วัยรุ่นเด็กน้อยแบบวัยรุ่นเดินดินนะครับผมตอนนั้นผมแบบตอนนั้นแบบวันแรกปุ๊บผมโหลดเกมนี้มาปุ๊บผมใส่ทั้งวันทั้งคืนนะผมแบบสนุกมากเลยผม ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมั้ง2 ปีที่แล้วประมาณนี้ครับผม หรือว่า1 ปีที่แล้วผมก็ลืมแล้วนะครับผมนะครับผมใส่ยับเลยผมแบบเล่นแบบ เล่นไม่หลับไม่นอนนะครับผมแบบมันจัดอ่ะ แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นผมทำอะไรอยู่นะผม สำหรับใครอยากมาเล่าประสบการณ์การเล่นเกมครั้งแรกก็นะ คอมเมนต์ข้างใต้ล่างคลิปได้นะครับผม จริงนะผมแบบผมเล่นแบบ ยัดยัดยัดเลยแบบตานี่ผมแบบโอ้โหมันมีแพนด้านะผมแต่ผมก็ไหวนะครับผมตอนนั้น แบบตึงมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยตึงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็หย่อนๆแล้วนะครับผม นี่ผมน้ำมันเราก็เหลือน้อยผมเราก็ต้องมากลั่นน้ำมันนะครับผม แล้วก็เติมเชื้อเพลิงไปเชื้อเพลิงเติมไม้นั่นแหละครับผมพูดง่ายๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ